สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะชวนเพื่อนๆมาบำรุงต้นไม้ดอกไม้ให้มีสีสวยในช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนแบบนี้เลยค่ะ พี่หนิงจะใช้น้ำซาวข้าว ไข่ แล้วก็ผงชูรสค่ะ น้ำซาวข้าวจะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะ ช่วยให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีใช้ได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับน้ำซาวข้าว แล้วก็เดี๋ยวต่อไข่นะคะ แล้วก็สามารถใช้เปลือกไข่ได้เลย ไข่มีโปรตีน แล้วก็เปลือกไข่เขาก็จะมีแคลเซียม ช่วยให้การเจริญเติบโตต้นไม้แข็งแรงเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวพี่หนิงจะใช้ผงชูรส ผงชูรสมีติดไว้ในครัวก็สามารถมาบำรุงต้นไม้ได้เลย ผงชูรสสามารถช่วยเร่งดอกให้ดอกตึมเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเรานำไปรดต้นไม้ของเราเลยค่ะ พี่หนิงจะใช้ทุกๆสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ รดไปเลย นี่เป็นโป๊ยเซียนค่ะ มีดอกสีเหลืองสวยงาม ใช้สูตรนี้เลยนะคะ แต่น้ำซาวข้าวเพื่อนๆสามารถลดได้ทุกวันทุกเช้าเลย นี่เป็นเฟื่องฟ้าที่ปลูกในกระถาง ก็สามารถลดได้ นี่ช่วยเร่งดอกสีสวยนะคะ ทำให้ดอกของเขาทน เปลือกไข่ก็ใส่ไปเลยค่ะ อย่าทิ้ง มีแคลเซียมช่วยให้ต้นไม้แข็งแรง เพื่อนลองใช้สูตรนี้ไปบำรุงต้นไม้นะคะ ในช่วงอากาศร้อนแบบนี้ สามารถช่วยให้ดอกไม้ของเราออกดอก สีสวยสดใสได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนอากาศร้อนแบบนี้แดดจัดก็ยังให้ให้ต้นไม้ของเรามีสีสวยสดใสด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสุขกับการปลูกชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ